เขาคือคนที่ยิงจักรยานอากาศใส่ทีมชาติอังกฤษ แล้วหันมายิ้มแบบไม่รู้สึกผิด เขาเปลี่ยนสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงทีมที่ทุกคนมองว่าแค่รวย ให้กลายเป็นทีมที่ทุกสโมสรต้องยำเกรง และเขาไม่ได้เล่นฟุตบอล เขาทำให้มันกลายเป็นศิลปะแห่งความกล้า และนี่คือเรื่องราวของซลาตัน ผมจะใช้เสียงเปิดคลิปนี้ว่าไงดีครับ ร่างทอง วันนี้ขอเสนอ ร่างทองขอให้คุณพบกับวิเคราะห์ฤดูกาลร่างทองของซลาตันอิบราฮิโมวิชจุดกำเนิดของพระเจ้าร่างทอง ขอให้คุณพบกับร่างทอง อยากให้เป็นแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะฮะ จริงๆแล้วจะบอกใบ้ว่าคลิปนี้เป็นของใครน่าจะรู้ตั้งแต่ดูหน้าปกนั่นแหละครับผมว่าคลิปนี้เป็นของซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับร่างทอง อี พี นี้นี่เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเราทำไปหลายคลิปหลาย อี พี แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเมสซี่โรนัลโดเนย์มาร์สมัยอยู่ซานโตสอาเยนล็อบเบนล่าสุดก็พี่เสกโลโซนะครับผมร่างทองของพี่เสกโลโซนะครับหลังจากที่ทำคลิปพี่เสกไปนะครับก็มีคนชอบเยอะเหมือนกันนะครับคือคอนเซปต์ของเราเนี่ยเราไม่ได้อยากจะจำกัดคำว่าร่างทองให้อยู่แค่ในเฉพาะฟุตบอลนะครับบุคคลใดที่เข้าภาวะร่างทองนะครับเราก็อยากจะเอามาทำคลิปเพื่อนำเสนอให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับตอนนี้นี่เดี๋ยวขอเช็คหน่อยนะครับว่าตอนนี้ YouTube ร่างทองเนี่ยกี่ subscribe แล้วตอนนี้นะครับใน YouTube ของร่างทองนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน subscribe แล้วนะครับ ขอขอบคุณนะครับผมก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าสิ้นปีนี้นะครับผมจะแตะ หนึ่งแสน subscribe ให้ได้นะครับแล้วหวังว่ามันจะเร็วกว่านั้นนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็บอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าฝากกด subscribe ให้กับร่างทองด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ของผมนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะครับเกี่ยวกับเรื่องภาวะร่างทองของนักเตะรวมถึงบุคคลอื่นๆนะครับใน Facebook ด้วยใน Facebook ตอนนี้เพจร่างทองนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับผมก็อยากให้ถึงล้านไวๆอ่ะเออไม่รู้จะช่วยกันได้หรือเปล่า YouTube อยากให้มันถึงแสนอ่ะไม่รู้ว่าคนดูจะจะช่วยกันได้หรือเปล่าจะจะเห็นใจกันไหมในการนั่งทำคลิปอย่างเงี้ยชอบก็ฝากกด Subscribe กันให้ด้วยนะกดกระดิ่งกันไว้ด้วยยิ่งดีแบบว่ากดติดตามแบบว่าเป็น favorite กันไว้ด้วยยิ่งดีแบบว่าเวลาลงคลิปเนี่ยจะได้รู้ว่าว่าผมมันลงคลิปไปแล้วคุณก็จะได้ดูกันพอคนดูเยอะๆเนี่ยผมก็จะได้มีสปอนเซอร์เข้ากับเขาบ้างยังไม่มีสปอนเซอร์เลยค่าน้ำแข็งก็ไม่มี อ่ะมาฤดูกาลไหนของเขาเนี่ยคือฤดูกาลที่เขาร่างทองที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขานะครับก่อนอื่นนะครับมาพูดถึงภาพจำที่มีต่อซลาตันอิบราฮิโมวิชก่อนนะครับทุกคนมีภาพจำกับซลาตันว่าไงผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมองมองซลาตันในแง่ของทั้งดีและก็ไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมบางคนก็หมั่นไส้อะพูดตรงๆนะพูดกันแบบภาษาบ้านๆเลยซลาตันเป็นคนกวนตีนปากดีแต่สิ่งที่พิเศษของเขาก็คือว่าด้วยความกวนตีนความปากดีของเขาเนี่ยแต่เขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้จริงๆว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริงยกตัวอย่างของผมก่อนภาพความรู้สึกของผมเนี่ยของซลาตันเนี่ยเขาเป็นคนที่อวดเก่ง อวดเก่งอวดดีแต่เขาก็มีดีในฝีเท้าของเขายกตัวอย่างเช่นความเป็นตำนานของซลาตันครั้งหนึ่งนะครับก็คืออันนี้เล่าแบบว่าคร่าวๆครั้งหนึ่งซลาตันครับเคยโดนอาร์เซนเวนเกอร์ตอนนั้นคุมอยู่อาร์เซนอลก็คือเหมือนกับว่าจะเชิญให้ซลาตันไปทดสอบฝีเท้าครับสิ่งที่ซลาตันพูดกับอาร์เซนอลคือนักเตะอย่างซลาตันไม่ทดสอบฝีเท้าครับเช ดเอาเรื่องตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นน่ะตอนนั้นสลาตันยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะพูดง่ายว่าเพิ่งมีชื่อเสียงอ่ะเพิ่งเกิดเมื่อโลโซปกแดงเท่านั้นเองแต่พูดถึงอาร์เซนเวนเกอร์ในตอนนั้นน่ะนึกออกไหมต้องบอกว่าสลาตันเนี่ยเขาไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมแต่ว่าโลกฟุตบอลเนี่ยไม่เคยเหมือนเดิมครับตั้งแต่วันที่เขาก้าวเข้ามาอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวฟังกันไปนะครับผมอืมแต่สลาตันเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มีร่างกายที่ดีอยู่แล้วนะครับผมในการแบบว่าขึ้นมาครับโด่งดังมากับอาแจกนะครับผมทำให้โลกรู้ว่าสลาตันตอนนั้นน่ะเริ่มมาแล้วครับไฮไลท์สำคัญครับนั่นคือจังหวะที่ดึงบอลหลบ สามสี่ คนนะครับในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงเฉยๆเลยนะครับแบบที่เขาทำเหมือนว่ามันไม่ได้ยากสำหรับเขาเลยครับนั่นคือการโชว์และเป็นคำประกาศนะครับผมที่บอกให้โลกได้รู้ว่าเขาคือสลาตันอิบราฮิโมวิชที่โลกจับตามองครับสโมสรที่สลาตันนะครับผมเคยสังกัดอยู่นะครับไม่ว่านอกจากอาแจกแล้วนะครับก็มีทั้งยูเวนตุสมีทั้งอินเตอร์มิลานมีทั้งบาร์เซโลนามีทั้งเอซีมิลานปารีสแซงต์แชร์แมง manchester united รวมไปถึง แอล เอ Galaxy นะครับผมทุกสโมสรเนี่ยต่างมีเรื่องเล่าสำหรับเขานะครับบางทีมเนี่ยเขาไปเพื่อยิงประตูบางทีมเขาไปเพื่อกลบคำดูถูกบางทีมเขาไปเพื่อพาทีมเป็นแชมป์บางทีเขาไปเพื่อพังระบบของทีมที่เชื่องช้าหรือระบบที่มันไม่ได้การของสโมสรเขาเข้าไปทำลายมันแต่ทุกที่ที่เขาไปนะครับแฟนบอลแต่ละทีมไม่สามารถลืมเขาได้เลยครับผมคุมทีมแม้แต่ฟาบิโอคาเปโลนะครับสุดยอดกุนซือนะครับผมก็ยังพูดถึงสลาตันว่าสลาตันนะครับเขามีเทคนิคเหมือนกับฟานบาเทนและเขาเป็นคนที่ฝึกซ้อมหนักทุกวันนะครับนี่คือสลาตันอิบราฮิโมวิชครับจุดเด่นของสลาตันในสนามเลยครับผมเขาบอกว่าสลาตันเนี่ยไม่ใช่ตัวอย่างของนักเตะแบบสไตล์ basic นะครับแต่เขาคือนักเตะที่ทำทุกอย่างในแบบของตัวเองนั่นก็คือเหมือนกับว่าเขา gen วิธีการเล่นในรูปแบบของตัวเองขึ้นมาที่ยากมากๆครับที่จะมีใครเลียนแบบสลาตันได้นะครับผมเขาเอาศิลปะการต่อสู้มาผสมกับฟุตบอลถ้าใคร รู้เรื่องราวเกี่ยวกับสลาตันนะครับผมสลาตันเนี่ยได้สายดำเทควันโดด้วยนะครับผมและเขาเอาศิลปะของการเล่นเทควันโดของเขานะครับผมมาผสมกับการเล่นฟุตบอลนะครับมันก็เลยทำให้ลูกยิงของเขาเนี่ยหลายๆครั้งมันเป็นลูกยากๆยกตัวอย่างเช่นลูกที่เขายิงใส่ทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะครับเขายิงลูกกลับหลังด้วยความแม่นยำเขาพูดใส่หน้าคู่แข่งแล้วจ้องนิ่งเหมือนกับหมาป่าจำภาพที่เขาจ้องหน้ากับโรเมลูลูกากูได้ไหมครับนั่นคือหนึ่งตัวอย่างครับผมยังไม่รวมหลายๆเหตุการณ์หลายๆช็อตนะครับที่เขาแบบว่าใครจะมาเล่นแถมใส่เขานะโดนสลาตันเอาคืนแน่เขาไม่เคยกลัวใครจริงๆในสนามอันนี้พูดตรงๆครับสำหรับสลาตันอิบราฮิโมวิชครับสลาตันนะครับเคยนิยามตัวเองนะครับว่าบอกกับสโมสรนะครับว่าเมื่อนายซื้อฉันน่ะนายก็เหมือนกับซื้อรถเฟอร์รารี่เว้ยถ้านายขับรถเฟอร์รารี่นายก็ต้องเติมน้ำมันระดับพรีเมียมแล้วเว้ยแล้วก็เหยียบไปให้สุดหนทางไฮเวย์ จีด <laughs> คือประโยคเนี้ยในความหมายของเขาก็คือว่าไม่ว่าจะสโมสรไหนที่ซื้อเขาไปเนี่ยมันเหมือนคุณก็ต้องดูแลเขาดีหน่อยอ่ะเหมือนกับคุณซื้อรถเฟอร์รารี่มาคุณอยากจะให้รถเฟอร์รารี่มันเล่นเร็วอ่ะคุณก็ต้องเติมน้ำมันดีๆเฟอร์รารี่ดิวะพูดง่ายๆว่าคุณซื้อสลาตันไปอ่ะคุณก็ต้อง ทุ่มหน่อยดีวะให้สลาตันเขาได้แสดงผลงานอย่างเต็มที่ดีวะอะไรประมาณนี้นะครับคือพูดง่ายว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงครับซึ่งตอนแรกๆที่เขาพูดอย่างนี้ใหม่ๆนะครับผมทุกคนก็อาจจะหัวเราะเยาะเขาแหละหมายถึงว่าสลาตันขี้โม้ว่ะอะไรประมาณนี้ถ้าตีเป็นภาษาบ้านๆนะแต่สุดท้ายครับเมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมสิ่งที่เขาพูดไว้นะครับเหมือนว่าเขาขี้โม้เขาก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาคือของจริงเหมือนกัน พูดแล้วคอแห้งขอจิบแป๊บหนึ่งนะครับอ่าอ่าใน Facebook ส่งดาวได้แล้วนะครับผมก็ไปกดส่งดาวให้กันสักนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมหรือชอบคลิปของร่างทองนะฮะก็เป็นค่าน้ำคงน้ำแข็งให้กับผมนะฮะค่าโซดงโซดาให้กับผมสักนิดนึงนะครับผมนะจะได้เหมือนเป็นน้ำยาล้างหัวเทปในการมาเล่าเรื่องนะครับผมอ่าสามารถ tie-in ได้นะครับตรงนี้ tie-in ได้หมดเลยนะครับผมหรือว่าเว้นตรงเว้นตาเนี่ยก็ tie-in ได้นะฮะอันนี้ของออฟตัสนะครับออฟตัสไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนนะครับผมซื้อใช้เองนะครับสำหรับเวลาถ่ายคลิปอะไรเงี้ยมันกรองแสงได้ดีนะครับผมเห็นไหมโอ้โหหวานเจี๊ยบหรือไม่อ่าโอนิคุมะครับอยากได้การพากย์เสียงแบบเสียงเท่ๆอ่าต้องไมโอนิคุมะที่ผมใช้แบบนี้นะครับผมเห็นไหมโหหวานเจี๊ยบ tie-in ได้หมดอ่ะนะแชร์คลิปนี้ให้กับสปอนเซอร์ได้เห็นด้วยนะครับมาต่อถึงแม้ว่าสลาตันนะครับผมจะไปอยู่ไหนก็เหมือนกับว่าจะเป็นตำนานทุกที่ที่เขาไปนะครับโค้ชหลายๆคนก็ชอบเขาหลายๆคนก็ไม่ชอบเขานะครับผมยกตัวอย่างเช่นตอนสลาตันอยู่กับบาร์เซโลนาครับเขาอยู่ได้ไม่นานครับเพราะว่าเขาไม่ถูกกับเป๊ปกูเดียโอล่านะครับผมโดยเป๊ปกูเดียโอล่านะครับบอกว่าสลาตันเนี่ยคือคนที่ขี้ขลาดและไร้กระดูกสันหลังคือเหมือนกับว่าคำคำนี้หรือประโยคประมาณนี้มันทำให้สลาตันโกรธโอ้ยหาว่าขี้ขลาดได้ไงวะหาว่าแบบไร้กระดูกสันหลังอาจจะแปลว่าขี้เกียจหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับสลาตันแบบโหมาดูถูกกันอย่างนี้สลาตันก็ก็สลาตันอะเป๊ปกูเดียโอล่าก็เป๊ปกูเดียโอล่าวะกล้าหักอะเออเขาเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับสลาตันเขาก็ย้ายทีมออกมาครับไม่อยู่เป็นลูกทีมของเป๊ปกูเดียโอล่าเขาก็บอกว่าในความขัดแย้งทั้งหมดนั้นนะครับสลาตันเนี่ยไม่เคยหันหลังหนีเขายืนหยัดเหมือนกับภูเขาและมองโลกที่เขาอยากจะเห็นนั่นคือสลาตันครับทีนี้ครับมาดูกันนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สลาตันได้รังสรรค์ไว้ในสนามนะครับผมได้สร้างผลงานไว้ในสนามนะครับกับหลายสโมสรเนี่ยปีไหนครับหรือฤดูกาลไหนครับที่เป็นปีที่สลาตันเนี่ยร่างทองจริงๆครับคำตอบก็คือฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ครับผมซึ่งต้องบอกว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยมันเป็นฤดูกาลที่ทำให้เขาสถาปนาตัวเองว่าเขาคือพระเจ้าของโลกฟุตบอลครับในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับผมสลาตันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับว่ากันว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยสลาตันเนี่ยเหมือนกับสัตว์ร้ายที่ตื่นแบบเต็มร่างครับเขาลงเล่น สี่สิบหก นัดยิงไป สี่สิบเอ็ด ประตูครับกับอีก สิบหก แอสซิสต์ครับและคว้าดาวซัลโวลีกเอิงพร้อมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของฝรั่งเศสแบบไม่มีข้อกังขาแฟนๆ พี เอส จี ถ้าได้ดูฤดูกาลนั้นอยู่นะครับผมก็อธิบายเพิ่มเติมเลยนะฮะในคอมเมนต์นะครับผมนอกจากจะยิงประตูเยอะแล้วนะครับสิ่งที่สลาตันได้สร้างไว้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ประตูที่พาไปสู่ชัยชนะหรือว่าคว้าแชมป์ลีกเอิงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ตอนนั้นเนี่ยสลาตันเนี่ยเขาคือศูนย์กลางของปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างแท้จริงครับมันคือปีที่พวกเขาเนี่ยกำลังเปลี่ยนสถานะ จากทีมที่มีเงินกลายเป็นทีมที่น่าเกรงขามเพราะมีสลาตันครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสลาตันน่าจะเป็นนักเตะยุคแรกๆเข้ามาในยุคที่นาเซอร์ อัลเคลิฟีเข้ามาเทคโอเวอร์นะครับผมและสลาตันเป็นนักเตะที่ก็ตอนนั้นก็ประมาณนึงอะสลาตันแต่พอเข้ามาเนี่ยมันก็ยกระดับหรือว่าสร้างภาพลักษณ์ของปารีสเนี่ยให้ยกระดับขึ้นมาด้วยการมีสลาตันครับเขาบอกว่าสิ่งที่สลาตันทำในสนามเนี่ยไม่ใช่แค่ยิงประตูครับอย่างที่บอกไปแต่คือการเปลี่ยนโฉมหน้าฟุตบอลฝรั่งเศสเขาเป็นทั้ง playmaker เป็นทั้งผู้นำและเครื่องจักรผลิตประตูในคนเดียวกันนั่นคือสลาตันในตอนนั้นครับเออก็จริงนะถ้ามันนึกย้อนก็จริงนะลีกฝรั่งเศสอ้าวถ้าย้อนกลับไปตอนที่ไม่มีสลาตันน่ะมีใครที่ดังๆและใครดูอ่ะพอสลาตันมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงผมว่าสลาตันน่าจะเป็นคนที่ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือลีกฝรั่งเศสเนี่ยโดดเด่นขึ้นก่อนเนย์มาร์ด้วยซ้ำเออ ก็จริง อันในมุมมองผมนะ ถ้าเกิดว่าใครมองอีกแบบหนึ่งก็คอมเมนต์เข้ามาได้ แลกเปลี่ยนกันนะครับผม อันนี้มันคือข้อมูลที่ผมหามาแล้วก็มาเรียบเรียงนะครับจากการวิเคราะห์นะครับผม อ่ะ ตอนนั้นนะครับผม วิธีการเล่นของสลาตันเนี่ยต้องบอกว่าเขามีอิสระในการขยับทุกจุดของพื้นที่ในเกมรุกนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะถอยลงมาต่ำรับบอล จะดันเล่นสูง จะเป็น target man และออกไปริมเส้น หรือโยนเข้ากลางเขาทำได้หมดครับ ทุกจังหวะที่เขาแตะบอลเกมของปารีสเนี่ยจะไหลลื่นและเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะขยับรอทันที เพราะรู้ว่าเขาจะสามารถสร้างช็อตที่เปลี่ยนเกมได้เสมอ เขาใช้ร่างกายแบบนักมวยครับ และเทคนิคแบบศิลปิน และจิตวิญญาณแบบนักปลุกใจ ซึ่งไม่มีใครเทียบได้ นั่นคือสลาตันในตอนนั้นครับ ที่คล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม นอกจากจะเป็นนักเตะของสโมสรแล้วเขาอาจจะไม่ใช่ประธานสโมสรนะครับผม แต่เป็นนักเตะที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงนั้นครับที่ดีครับปีนั้นเนี่ยตอกย้ำด้วยไฮไลท์สุดสวยในชีวิตของเขานะครับด้วยประตูจักรยานอากาศใส่สโมสรบาสเตียครับที่แฟนบอลเนี่ยต้องบอกว่ายืนขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายครับหรือจะเป็นฟรีคิกข้ามกำแพงแบบไร้ความเร็วแต่มันโค้งจนต้องผู้รักษาประตูเนี่ยยืนมองเหมือนกับต้องมนนะครับหรือว่าจะลูกดีดด้วยส้นเท้าครับลูกยิงไซก้อยนอกกรอบลูกโหม่งจากเส้นเขตโทษเขาทำได้ทุกแบบครับสมกับที่บอกว่าเขาคือเครื่องจักรผลิตสกอร์ครับเพราะว่าเขาสามารถใช้ทุกส่วนในร่างกายที่ไม่ผิดกติกาฟุตบอลนะครับทำประตูให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ในฤดูกาลนั้นครับและแน่นอนนะครับผมว่าในฟอร์มสลาตันในตอนนั้นมันก็เลยทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคว้าแชมป์ลีกได้นะครับด้วยการเก็บไป แปดสิบเก้า แต้มนะครับผมยิงรวมกัน แปดสิบสี่ ประตูและเสียไปแค่ ยี่สิบสาม ครับนักเตะรุ่นน้องในทีมนะครับผมอย่างพวกเวรัตติอย่างปาสตอเล่อย่างลูคัสมูล่านะครับก็พูดตรงกันนะครับว่าสลาตันเนี่ยทำให้พวกเขารู้ว่าความเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยคืออะไรซึ่งก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับสลาตันเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นคนปากดีอวดเก่งอวดดีนะครับผมแต่สลาตันเนี่ยเป็นคนจริงจังกับการซ้อมและดูแลร่างกายตัวเองเป็นอย่างมากครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เป็นมืออาชีพอะถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นหลังนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะอวดเก่งก็ตามนะครับนอกจากอิทธิพลในสนามแล้วนะครับอิทธิพลในสโมสรของสลาตันนะครับผมต้องบอกว่าการย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมันทำให้เสื้อเบอร์สิบของเขาเนี่ยขายได้มากเป็นประวัติการณ์นะครับผมซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าขายไปจำนวนเท่าไหร่นะครับนะ ทำให้ผู้บริหารของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาบอกว่าสลาตันครับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเราในสายตาโลก สื่ออื่นๆนะครับก็เริ่มพูดถึงลีกเอิงมากขึ้นนะครับเพราะว่าสลาตันตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ระดับโลกนะครับส่วนอิทธิพลต่อแฟนบอลนะครับเขาบอกว่าเสียงเชียร์ในสนามปาร์คเดอะแพงนะครับยังไม่ดังเท่ากับตอนที่สลาตันเนี่ยยิงประตูได้ รวมถึงอิทธิพลของสลาตันนะครับได้ส่งต่อไปยังเด็กๆนะครับผมที่แบบว่าเริ่มเลียนแบบท่ายิงของเขาท่าฉลองดีใจของเขาเลียนแบบคำพูดของเขาแม้บางคนเนี่ยจะไม่ชอบความเย่อหยิ่งของเขานะครับแต่ก็ไม่มีใครนะครับไม่ยอมรับนะครับว่านี่คือนักเตะที่ทำให้ลีกเอิงเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเห็นด้วยไหม ผมเห็นด้วยนะ อ่า ชื่นใจมาก่อนจะฟังต่อนะครับขออนุญาตนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าร่างทองเนี่ยเรามีทั้งคลิปยาวคลิปสั้นนะครับมีทั้ง Facebook YouTube นะครับขอย้ำอีกครั้งไปกดติดตามกันหน่อยนะครับผมนะก็กดหัวใจกันนิดนึงนะครับผมนะใน Facebook กดส่งดาวได้แล้วนะครับผมนะก็ขอค่าน้ำคงน้ำแข็งค่าโซดากันหน่อยนะครับมามาต่อครับทีนี้กลับมาย้อนดูในวัยเด็กของสลาตันกันบ้างนะครับสลาตันนะครับผมเขาเกิดที่อ่าโรเซนการ์ดในประเทศสวีเดนนะครับผมต้องบอกว่าอันนี้คือมันอาจจะเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้รู้ปูมหลังพื้นเพว่าทำไมเขาถึงมีนิสัยที่อวดดีหรืออวดเก่งอะไรประมาณนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสลาตันเนี่ยเกิดมาในย่านที่เต็มไปด้วยคนไร้รากทางสังคมนะครับหรือว่าเป็นคนแบบ ในสังคมยากจนอะเออถ้าพูดกันตรงๆครับเขาเติบโตมาในบ้านที่พ่อแม่เนี่ยหย่าร้างกันนะครับผมเขาพูดคำหยาบตั้งแต่เด็กพูดง่ายๆว่าไม่มีคนรอบข้างหรือคนรู้จักคนไหนนะครับคิดว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะกลายเป็นตำนาน ซึ่งก็จริงครับ เพราะว่าถ้าอ่านตามประวัติลึกๆจริงๆครับสลาตันเองก็พูดง่ายๆว่าเป็นเด็กเกเรคนนึงอะอะแต่ตอนเด็กๆอะอาจจะไม่ได้เกเรถึงขั้นติดยานะเท่าที่ผมรู้นะครับแต่ว่าเกเรแบบว่าเป็นลักเล็กขโมยน้อยเป็นขโมยอะเออแต่สลาตันเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่ต่างออกไปนะครับนั่นก็คือเขาชอบเล่นฟุตบอลครับและลูกฟุตบอลเนี่ยมันคือตั๋วใบเดียวครับที่พาเขาออกจากโลกแคบๆครับผมจากเมืองโรเซนการ์ดนั่นเองครับเขาเลือกที่จะเตะมันแบบไม่มีใครกล้าเตะครับเขาโตมาท่ามกลางความรุนแรงแต่กลับควบคุมบอลได้เหมือนกับนักเต้นบัลเล่และนั่นแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นของพระเจ้านั่นเองครับขอเล่านิดนึงนะครับผมจากที่ผมรู้มาสลาตันเมื่อก่อนน่ะอย่างที่บอกว่าไม่มีใครคิดว่าเขาจะโตมาเป็นตำนานนะครับก็คือมันมีเรื่องเล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยตอนที่เขาไปซ้อมบอลเนี่ยเขาต้องขโมยจักรยานคนในละแวกแถวนั้นนะครับผมเพื่อไปซ้อมบอลนะครับจักรยานใครไม่รู้ที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ยสลาตันเขาขโมยหมดครับผมปั่นไปซ้อมแม้แต่จักรยานไปรษณีย์เขาก็ขโมยครับปั่นไปซ้อมบอลบางครั้งเนี่ยเขาจักรยานเนี่ยขโมยไปนะครับไปจอดที่สนามจักรยานหายเขาโมโหครับและเขาแก้แค้นด้วยอะไรรู้ไหมแก้แค้นด้วยการขโมยจักรยานคนอื่นอีกทีปั่นกลับบ้านนี่แหละครับสลาตันนะครับผมอ่ะสิ่งที่สลาตันเป็นนะครับทำให้บางคนเนี่ยก็รักเขาครับทำให้บางคนก็เกลียดเขาแต่ถ้าพูดกันตามตรงนะครับไม่มีใครไม่พูดถึงเขาครับเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ไม่กี่คนครับที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยรู้สึก อะไรบางอย่างทันทีที่เขาแตะบอลครับ แม้แต่มาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็พูดถึงสลาตันนะครับผมน่าจะเป็นตอนที่สลาตันมาอยู่กับแมนยูนะครับเขาบอกว่าสลาตันเนี่ยสอนให้ผมรู้ว่าความคิดคือทุกอย่างของนักเตะระดับท็อปก็ไม่รู้ว่าเอ่อณตอนนี้นี่แรชฟอร์ดยังคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะครับดูจากฟอร์มการเล่นและดูจากสถานการณ์นะนะก็ว่ากันไปส่วนหลายๆคนก็บอกนะครับว่าเขาอาจจะไม่ใช่ GOAT ของทุกคนนะครับผมหรือว่าอ่า จี โอ เอ ที นะครับผมก็คือ Great of all time นะครับอาจจะไม่ใช่ GOAT ของทุกคนนะครับแต่เขาคือไอคอนของยุคสมัย ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับผมว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงในยุคสมัยนี้เนี่ยในช่วงยุคสมัยฟุตบอลอ่าตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงณปัจจุบันเนี่ยเลนประมาณ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยซลาตันคือหนึ่งในนั้นครับคือหนึ่งในไอคอนของยุคครับเออมันก็เรื่องจริงนะครับก็ถ้าใครคิดเหมือนกันก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมสุดท้ายเลยนะครับหลังจากออกจากปารีสนะครับอย่างที่บอกไปซลาตันก็ไปหลายสโมสรนะครับผมไปทั้งอ่า แอล เอ Galaxy ไปทั้ง แมน ยู ไปทั้ง เอ ซี มิลานนะครับผมซึ่งไปทุกที่ก็อย่างที่บอกครับเขาก็มีเรื่องเล่าของเขาโดยเฉพาะที่ แอล เอ Galaxy เนี่ยไปมีเรื่องมันๆเกี่ยวกับซลาตันเยอะมากนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับสรุปก็คือว่าฤดูกาลร่างทองที่สุดของซลาตันนั่นคือฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งมันไม่ใช่ปีที่เขายิงประตูได้มากที่สุดครับแต่มันคือปีที่เขาแสดงให้โลกได้เห็นว่าศิลปะแห่งความมั่นใจความสามารถที่เปลี่ยนโลกเปลี่ยนลีกและเปลี่ยนวัฒนธรรมฟุตบอลได้ทั้งทวีปด้วยคนคนเดียวมันเป็นยังไงนะครับผมสลาตันไม่ใช่แค่คนที่ทำให้เราดูบอลสนุกขึ้นครับแต่เขาคือบทกวีของคนที่ไม่เคยขอโทษในความเป็นตัวเองนั่นคือสิ่งที่เป็นสลาตันครับและสุดท้ายครับต้องบอกว่าพระเจ้าอาจจะไม่ได้อยู่บนฟ้าเสมอไปครับเพราะบางครั้งอาจจะยืนอยู่ตรงจุดโทษแล้วยิ้มแบบไม่ขอโทษใครแบบสลาตันอิบราฮิโมวิชครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับผมด้วยนะฮะแล้วก็อยากฟังเรื่องไหนขอกันเข้ามานะครับผมขอกันเข้ามาเยอะๆได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยทำให้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรละพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ